สวัสดีค่ะเด็กๆคะได้เวลาฟังนิทานเทพนิยายกริมกันแล้วโดยอ.สนิทวงศ์เล่าโดยครูเคท ดอกเตอร์เนตรปิยามุสิกชัยชุมชัยโยและ
และพี่หนึ่งประภัสเข็มโคตรจ้า
ไปฟังกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นายคอเบสผู้เคราะห์ร้าย ครั้งหนึ่งมีไก่สองตัวผัวเมียชวนกันออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันไก่ตัวผู้ก็เลยไปซื้อรถคันหรูมาหนึ่งคัน รถคันนั้นมีล้อสีแดงสี่ล้อแล้วก็เทียมด้วยหนูสี่ตัว แล้วไก่ตัวเมียก็ขึ้นไปนั่งบนรถกับไก่ตัวผู้แล้วทั้งสองก็ออกเดินทางไปด้วยกัน ไก่สองผัวเมียเดินทางไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ก็พบกับแมวตัวหนึ่งที่กลางทางแมวถามว่ามันกำลังจะไปไหนไก่ตัวผู้ก็เลยตอบว่า
เรากำลังจะไปหานายคอเบส
ขอฉันไปด้วยคนได้ไหมอ่ะเมียวแมวถาม
ได้สิ ฉันยินดีที่ให้ท่านไปด้วยนะ แต่ท่านน่ะต้องไปนั่งข้างหลังนะ เพราะถ้าเกิดท่านนั่งข้างหน้าน่ะ ท่านอาจจะตกลงไป และระวังอย่าทำล้อรถสีแดงของฉันน่ะสกปรกก็แล้วกัน
ไก่ตัวผู้ตอบแล้วมันก็ร้องว่า
ลากรถไปให้เร็วๆนะประเดี๋ยวนายคอเบสจะออกจากบ้านไปซะก่อน
ขณะที่ไปตามทางสัตว์ทั้งสามก็พบกับโม่อันหนึ่งเข็มหมุด ไข่เป็ดตัวหนึ่งและเข็มเย็บผ้าทั้งหมดก็เลยขึ้นไปบนรถแล้วเดินทางไปด้วยกัน เมื่อไปถึงนายคอเบสไม่อยู่บ้านหนูจึงลากรถเข้าไปจอดไว้ที่ยุ้งข้าวไก่สองตัวผัวเมียก็เลยบินขึ้นไปเกาะอยู่บนคือส่วนแมวไปนั่งหน้าเตาผิง เป็ดก็เกาะอยู่ที่ก๊อกน้ำไข่ก็เข้าไปอยู่ในผ้าเช็ดตัวเข็มหมุดก็ไปปักอยู่บนเบาะเก้าอี้ส่วนเข็มเย็บผ้าก็ขึ้นไปปักอยู่บนหมอนที่เตียงและโม่ก็ขึ้นไปซ่อนอยู่บนคือเหนือประตูทางเข้าบ้าน ในไม่ช้านายคอเบสก็กลับมาเขาเดินไปเขี่ยถ่านในเตาผิงแมวก็เอาขี้เถ้าสาดหน้านายคอเบสนายคอเบสจึงวิ่งไปล้างหน้าในครัวเป็ดก็เปิดน้ำพุ่งออกมาใส่หน้าเขาพอนายคอเบสหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาเช็ดหน้าไข่ก็แตกไหลเลอะเทอะหน้าของเขาไหลมาจนถึงคาง เมื่อนายคอเบสเคราะห์ร้ายติดติดกันก็เกิดอ่อนใจทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้แต่เข็มหมุดก็คอยทีอยู่แล้วมันก็เลยตำก้นนายคอเบสเต็มที่เลยนายคอเบสก็กระโดดพลุ้งขึ้นด้วยความโมโหแล้วก็วิ่งไปนอนที่เตียงเข็มเย็บผ้าที่หมอนก็ตำหัวเอาอีกทำให้นายคอเบสร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และเขาก็วิ่งออกจากบ้านไปด้วยความโกรธพอไปถึงประตูโม่ก็หล่นลงมาทับหัวเขาล้มลงตรงนั้นนั่นเอง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับน้องๆแสดงให้เห็นว่านายคอเบสเนี่ยเขาคงเป็นคนที่ร้ายกาจมากเลยเลยถูกกลั่นแกล้งจนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอย่างนี้นะครับน้องๆครับถ้าน้องๆไม่อยากถูกแกล้งอย่างเงี้ยน้องๆต้องเป็นคนดีมีน้ำใจกับเพื่อนๆนะครับ